ลำดับแรกเรียนเชิญเจริญพร คุณสวัสดิ์น้อง ที่จะรับทุนใหญ่ นะ ความขอได้ นะเปล่ง วาจา นะดังๆให้พร้อมเพรียงกันนะ
หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว ตังภะคะวันตังอาภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่ง ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ตังธัมมังอาภิปูชยามิข้าพระเจ้า ทุติยัมปิ
จงการให้ใช้กฐินด้วยผ้านี้
ญาติโยมได้บูชาไปนะมาทอดถวายนะ
นะ นอกจากจะใจบุญใจกุศลน้อมนำทำบุญ หนึ่งแล้วก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามวันนะ น้ำมันก็มีน้ำลมก็มีน้ำลมจากที่มาจากที่มา
หน่อย
ขออนุโมทนานะ คุณ
ไหนดูหน่อยไหนดูหน่อย
มิตร คณะท่านเจ้าภาพ นะร่วมด้วยช่วยกันนะเป็นการ จะแจกรางวัลนั่งที่นะนั่งที่กี่คนกี่คนนั่งนั่งดีๆนั่งให้เรียบร้อย
โชว์โชว์ อะไรแก่ยากนะ
ว่าจีนคนไหนแล้วใดๆบางรายโลกยังอะไรเลยมั้ง ห้าบาท อ้าวมาพอดี
ไหนโชว์โชว์โชว์หน่อย
มาพอดีได้ถ่ายอยู่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอามอบให้เลยมอบให้เลย
อ่าแล้วน่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ
เอ้ยสาธุผู้โชคดีเขาได้หนึ่งหนึ่งเอ้ย
ได้หนึ่งหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนปลอมหรือเปล่าเนี่ย ปลอมไหม ปลอมหมดไม่ปลอมรางวัลเลยโอ้โหมาจากร้อยเอ็ดโอ้โหมาจากไกลเหลือเกิน
ได้
คนโคกงู คนโคกงูเอาตรวจหน่อยมาตรวจหน่อยปลอมไหม ตรวจดีๆตรวจดีๆได้บุญก้อนใหญ่ ได้บุญก้อนใหญ่กลับไป เออมีเป็นอะไรแล้วนี่ อาตมา ยินดีด้วยกับพี่น้องทุกคน โอ้โห ปิดตาเลยปิดตาเลย เรา
ก็ก็อยากให้ส่วนหนึ่งก็อยากให้ชาวบ้านเขาได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้ด้วยรับร่วมบุญมารับร่วมบุญกันด้วยครับส่วนบุญก็บุญทานก็ทาน ครับ